一人きり泣いていた寂しい夜、閉ざした扉開く鍵をあなたが見つけ出して。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJang Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็เราก็อยู่กับเกม tensura King of Monster Server ไต้หวันกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ ขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับผมคลิปนี้คืออัดไว้นานแล้วนะฮะแต่ว่าอาจจะลงช้าหน่อยนะครับผมก็จะเป็นคลิปสุ่มกาชานะครับผมในส่วนของ อีริส นะครับผมแล้วก็อันมานะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูในหน้ากาชากันเลย ก็เป็นกาชาปีกแห่งนภานะครับผมก็เป็น2ตัวละครใหม่อัลม่ากับอีริสนะครับผมเป็นตัวละคร SP ทั้งคู่นะครับผมก็จะเป็นตัว collab นะครับผมจากเรื่องตาอัปยศนะครับผมเหมือนมาร์ตี้แล้วก็ รูดี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความสามารถของตัวอัลม่ากันก่อนนะครับผมอัลม่านะครับผม skill โจมตีปกตินะครับผมทำ damage 100% ศัตรู1ตัวนะครับผมต่อไปเป็น skill พิฆาตนะครับผมใช้ mana 20 แต้มนะผมสามารถใช้ได้ตั้งแต่ turn แรกนะครับผมหลังใช้งานจะ cooldown ทั้งหมด2 turn นะครับผมทำการเพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับตัวเอง 30% นะครับผมเป็นระยะเวลา1 turn แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรู1แถวนะครับผมเหมือนมาร์ตี้เลย damage 100% นะ 150% นะครับผม ก็แรงนะครับผมแรงมากนะ buff พลังโจมตีก่อนแล้วก็ยิง1แถวนะครับผม ต่อไปในส่วนของพรสวรรค์ที่1นะครับผมพรสวรรค์ที่1นะครับผมเมื่ออันมาเข้าสู่ combo นะครับผมก็จะทำให้เกิดการโจมตีพิเศษนะครับผม1ครั้งนะฮะโดยการโจมตีพิเศษนี้จะเป็นการสุ่มโจมตี5ครั้งใส่ศัตรูโดย damage 30% นะครับผมและก็จะทำการลดอัตราบล็อกเป้าหมาย 15% นะครับผมสามารถทับซ้อนได้สูงสุด5ครั้งนั่นเองนะครับผมโดยความสามารถนี้จะสามารถเกิดได้1ครั้งต่อ1 turn นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของ combo นะครับผมในส่วนของ combo อันมานะครับผมถ้าศัตรูอยู่ในสถานะซัดลอยนะผมทำ damage เดียว 113% นะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูติดซัดถอยนะครับผมแล้วเป้าหมายก็จะติด เหมือนจะติดสถานะใหม่นะครับผมเป็นรบกวนพลังเวทหรือเปล่านะฮะจะทำให้ใช้ skill พิฆาตต้องเสีย mana อีก10แต้มนะผมในครั้งถัดไปนะครับผมในส่วนของ skill นี้นะฮะ ต่อไปนะครับผมเป็น passive ที่2นะฮะ passive ที่2จะต้องปลดตอน4ดาวครึ่งก่อนนะครับผม4ดาวครึ่งหรือ4ดาวเก๊นะครับผมก็ในส่วนของ passive ที่2นะครับผมก็เป็นกำจัดจุดอ่อนนะฮะในส่วนของ skill จำกัดจุดอ่อนนะครับผมเมื่ออันมาโจมตีครบทุกๆ8ครั้งนะครับผมจะทำการโจมตีแบบพิเศษครั้งที่2นะฮะโดยจะทำ damage อีก1ครั้งนะครับผมเป็น damage 250% นะครับผมแล้วก็ไม่สนอัตราป้องกัน 70% หรือก็คือตีไม่สนเกราะ 70% นะฮะด้วย damage 250% นะฮะเมื่อโจมตีครบทุกๆ8ครั้งนะครับผมสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับผมในส่วน skill นี้นะฮะ โอเค ก็โดยรวมแล้วตัวอันมานั้นน่าจะเป็นตัวที่โกงที่สุดใน patch นี้แล้วนะฮะ ย้ำว่าโกงที่สุดใน patch นี้แล้วนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะลองกันแล้ว เพราะว่าคลิปนี้มาช้าเนาะ น่าจะได้ลองแล้วก็น่าจะได้เห็น combo ที่ผมเอาไปแชร์ในที่ต่างๆนะครับผมไปที่เรียบร้อยแล้วว่าอันมาโกงแค่ไหนนะฮะ สามารถจัดการอันเบโดใน turn แรกได้สบายๆนะครับผม แล้วก็เราก็ต้องกลัวอันมาฝั่งศัตรูด้วยเช่นกันนะครับผม โอเค ต่อไปก็จะไปดูในส่วนของตัวอีลิสนะครับผมน้องมังกรจอมซุ่มซ่ามนะครับผม เป็นการโจมตีปกติก่อนนะฮะทำ damage 100% เป้าหมายเดี่ยวนะครับผมมีโอกาส 40% นะครับผมจะทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะซัดลอยนะครับผมเหมือนมาร์ตี้เลยนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะฮะในส่วนของ skill พิฆาตนะครับผมใช้ mana 20 แต้มนะครับผมสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ turn แรกนะฮะ หลังใช้งานเสร็จจะ cooldown ไประยะเวลา 4 turn นะครับผมจะทำการเข้าสู่นะครับผมกำแพงเหล็กนะครับผมเป็นระยะเวลา 1 turn นะฮะเป็นสถานะกำแพงเหล็กนะครับผมก็ skill พิฆาตอีกฝ่ายที่มีเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมก็คือจะหันมาที่น้องอีลิสแทนนะฮะยกตัวอย่างเช่น ตัวอีลิสอยู่ข้างหลังนะฮะแต่ศัตรูจะโจมตีเดี่ยวใส่ตัวหน้ามันก็จะย้ายมาหาอีลิสนะครับผมแล้วก็เมื่ออยู่ในสถานะนี้จะลด damage อีก 40% นั่นเองนะครับผม passive ที่ 1 นะครับผมพลังแห่งมังกรนะครับผมเมื่อเริ่ม turn แต่ละรอบนะฮะจะได้รับ Dragon Royal นะครับผมก็คือเป็นตานะครับผมตาพิเศษสำหรับอีลิสเลยนะฮะจะทำเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวอีลิสเอง 4% นะฮะสูงสุด 15 ชิ้นนะครับผมก็คือ 15 turn นั่นแหละครับผมก็ต่อ turn ก็ได้ 1 ชิ้นไปนะครับผมต่อไปนะฮะ combo นะครับผมมังกรคำรามนะครับผมเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะซัดล้มนะครับผมอีริสนะครับผมจะทำ damage 75% ใส่ศัตรูนะครับผมและให้ศัตรูติดสถานะ ซัดถอยหรือซัดลอยไม่มั่นใจนะฮะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับผมก็เมื่อทำการ combo เสร็จปั๊บก็จะทำการฟื้นฟู HP ตัวเอง 12% นะครับผมที่หายไปนะฮะย้ำว่าที่หายไปนะครับผมก็คือต้องโดน damage ก่อนนั่นเองนะครับผมถึงจะทำการ heal นะครับผมต่อไปนะฮะเป็น passive ที่ตอนปลดตอน4ดาวครึ่งนะครับ4ดาวครึ่งครึ่ง <laughs> 4ดาวครึ่ง4ดาวครึ่งนะครับผมก็ เผด็จศึกโดยเร็วนะครับผมก็ทุกครั้งที่อีลิสเข้าสู่ combo นะครับผมก็จะทำการลด cooldown ของ skill พิฆาตลง1 turn นั่นเองนะครับผมเข้า combo 4 ครั้งก็ทำให้สามารถใช้งาน skill พิฆาตใน turn ถัดไปหรือรอบนั้นได้ต่อเลยนั่นเองนะครับผมในส่วนของตัวอีลิสนะฮะก็เป็นตัว sup combo นะครับผมแล้วก็เป็นตัวแท้งอีกด้วยนะฮะรับเท้าได้สบายๆนะครับผมในส่วนของอีลิสนะครับ โอเคผมมีโควต้าอยู่ 200 นะครับผมจะกดครบ 200 ไปกันเลย รอบแรกนะครับผม เป็นสีอะไร <laughs> สีลุ้งเลยได้ไหมคือสีลุ้งปั๊บก็จะได้จบๆเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ เป้าหมายหลักคือผมอยากได้ครบทุกตัวละครนะ อยากได้ครบทุกตัวละครก่อนนะฮะ แล้วถามว่าอยากปั้นใคร6ดาว ผมอยากปั้นอันมาสุดนะครับผม อันมาผมอยากปั้น6ดาว ผมอาจจะไปกดนอกรอบนะฮะ แต่ว่าในคลิปนี้จะกดประมาณ200นะครับผม ก็กดไปเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดมันไม่ลุ้งเราก็ไม่ skip แล้วกันนะ <laughs> เอ้ย ถ้าเกิดมันลุ้งเราจะไม่ skip ถ้าเกิดมันไม่ลุ้งเราก็ skip ลิ้นพันกันนะครับผม ตอนนี้ก็หมดไป30แล้วมั้งเนี่ย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ <laughs> ทองก็ไม่ออกนะ โหม่วงอีกแล้ว <laughs> ม่วงรัวๆเลยว่ะ <laughs> สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว รอบที่40นะนี่รอบที่40รอบที่40เป็นสี สีทองแล้ว สีส้มแล้ว สีส้มแล้ว น่าจะได้ S ขั้นต่ำนะฮะ โอ้ไม่ได้ SP ฮะเดี๋ยวกลับไปขัดดวงก่อนนะ เดี๋ยวกดมาอีกทีนึง ปึ๊บ สีอะไร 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 สีอะไรเอ่ย สีอะไรเอ่ย โอ้โห ม่วงอีกแล้ว <laughs> โอ้โห ดวงสุดยอดมาก อันนี้70แล้วป่ะ นี่เหมือนจะรอบที่70แล้วนะ อันนี้ใช่รอบ70ไหม ไม่60ก็70นะ ไม่60ก็70เดี๋ยวลองออกไปเช็คแป๊บนึงนะ อ๋อ70นะฮะ70อันนี้80ละ อันนี้80ละ <laughs> อันนี้ของจริงละ เอ้ย อันนี้70นี่ไม่ใช่80อันนี้รอบที่70เพราะตอนแรกมัน94ใช่ไหม อันนี้70นะฮะ รอบที่70จะมาไหม รอบที่70นะฮะ รอบที่70ของเรา ปึ๊บ อ้าว มาแล้วนะฮะ มาแล้ว เรารอลุ้นไปนะครับ ว่าจะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวลุ้นไปทีละตัวเลยนะครับ
美味しいものたくさん食べたいです。
โอ้ น้องอีลิสมาก่อนนะ โอเค
リムル様、シュナです。私はトレイニーの
น่าจะได้ตัวเดียวนะฮะ เราคงไม่มีโมเมนต์แบบ2ใน2ตัวในโลเดียวกับ
リムル様。
อย่างชาวบ้านหรอกนะฮะ <laughs> น่าจะเป็นตัวเดียวโลเดียวนั่นแหละ โอเคแล้วก็ไม่มี S มาให้ด้วยนะครับผม
最後という名前はとても気に入っています。ありがとうございます。
โอเค ออกมาตัวที่2ด้วยนะฮะ เรทมันก็จะถูกทับไป2เรทนะฮะ ก็จะกลายเป็น98ป่ะ ถ้าจะไม่ผิด โอเค เดี๋ยวต่อเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้10ครั้งแรกของรอบใหม่นะฮะ โอ้โหม่วงอีกแล้ว แต่ว่าตู้มาร์ตี้ผมดวงดีมากนะผมไปกดนอกรอบแบบกดขำๆแบบ10รอบทำภารกิจอะไรเงี้ยออก <laughs> แต่ตู้นี้คือไม่ออกเลย <laughs> ตู้นี้นี่คือไม่ออกเลยนะครับผม แต่ตัวมันเก่งมากนะครับผมในส่วนของอันมานะฮะอยากให้เพื่อนๆเก็บ ไว้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้คือมันสามารถแก้ combo ของ อันเมโดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมก็คือสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าควรมีเลยนะครับผมในส่วนตัวอัมมานะฮะเพราะว่า damage ไม่สุดมันก็สามารถจัดการอันเมโดได้ใน turn เดียวนะครับผมเพียงแค่จัดหาทีม combo ให้มันดีๆนะครับ เดี๋ยวคลิป รีวิวตัวละครอีลิสแล้วก็อันมาเดี๋ยวจะตามมาทีหลังอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะตอนนี้ก็กลับมาทำคลิปพยายามลงทุกวันไม่ก็วันเว้นวันนะฮะพยายามแล้วนะฮะพยายามสุดๆนะ <laughs> ตอนนี้คือพยายามสุดๆแล้วนะฮะ อันนี้กดไปคุยไปเลยเนี่ย โอเค <laughs> โอเคทองอย่างเงี้ยไม่มีอะไรโอ้เป็นนี่มารู้ รอบที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ มันจะมาไหม โอ้โหยังทองอีก โซเอนะฮะ เฮ้ยเหมือนมันจะครบ100ครั้งแล้วหรือเปล่า <laughs> เหมือนมันจะครบ100ครั้งแล้วหรือเปล่าเพื่อนๆ โอ้โห ผมว่าการันตีอะ <laughs> รอบนี้ผมว่าการันตีนะครับผมเพื่อนๆไม่น่าจะรอดนะครับผมดูทรงแล้วนะครับรอบนี้ ดูทรงแล้วผมว่าการันตีแน่นอน 100% นะครับผมไปดูรอบนี้โอ้โหเหลือ22ครั้ง <laughs> ผมว่าการันตีต้องมาละ ไปละไปละ ปึ๊บ โอ้โหม่วง เฮ้ยผมว่าการันตีอะเหลืออีก12ครั้งแล้วนะเนี่ย โอ้โหชัดเลยการันตีนะ <laughs> เหลือ2ครั้งสุดท้ายนะครับผมการันตีไปแล้ว โอ้โหชัดเลยนะการันตีที่ตัวอะไรนะครับผมเดี๋ยวดูฉากไปเลยแล้วกันนะไม่สคริปต์นะครับผม ไป โอ้โหลุงน่าดีใจมากลุงการันตี <laughs> มาดูกันเดี๋ยวได้ตัวอะไรนะครับ ผมขาดอันมาตัวเดียวเนาะขาดแค่อันมา โอเคได้อันมานะครับผมโอเคติดจ็อบเรียบร้อยนะที่เหลือก็หาปลดตัวละครนะครับผม ก็ มันยังเหลือตั๋วอยู่เดี๋ยวผมจะกดเพิ่มแล้วกันนะครับเพราะว่าผมบอกหน้าคลิปว่าผมจะกด200ใบเนาะผมยังกดไม่ครบ200ใบเลยนะครับผมเดี๋ยวกดเพิ่มนะครับผม ดูซิว่าผมกดเพิ่มผมจะได้อะไรมาเพิ่มไหมนะครับ โอ้โห เกลือรัวๆ <laughs> เกลือรัวๆเลย เกลือรัวๆเลย แบบนี้เขาเรียกว่าเกลือนะฮะ เดี๋ยว skip ไปรัวๆเลยนะ ไม่ลุ้นแสงแล้วนะ <laughs> โอ้โห เกลือ เกลืออีกแล้ว <laughs> อุ้ย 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 โอ้ ทอง2 โอเค ยังดี โอ้ย แต่มันเกลือ 40 รอบ 40 รอบ แต่มันเกลือ โอ้โห เกลือมากนะครับผม โอ้โห เหลือ 60 ครั้งนะฮะ อันมามันออกการันตีมันเลยเหลือเลขกลมๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมขอไปขัดดวงตรงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะ โอ้โห เกลือ เกลือชัดเจน โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการนะฮะสำหรับ 200 เล่มของเรานะครับผม ในส่วนของ 200 เล่มของเราเราก็จะได้มาอย่างละตัวนะครับผม ละอีลิส แล้วก็อันมานะครับผม เดี๋ยวเราไปดู skill ตอนปลดดาวนะฮะ เริ่มจากอีลิสก่อนนะฮะ 5 ดาวของอีลิสนะครับผมจะทำการเพิ่มนะครับผม ทำการเพิ่มเมื่อถูกโจมตีมา 3 ครั้งนะฮะ จะทำการ เคาน์เตอร์นะครับผมด้วย damage 500% ของพลังป้องกันของอีลิสนะครับผม แล้วก็ 6 ดาวนะครับผมอีลิสจะไม่โดนสถานะใบ้นั่นเองนะฮะ จะไม่โดนใบ้ ulti นะครับผม ก็ถือว่าดีนะฮะ ถ้าอยู่ในสถานะกำแพงเหล็กแล้วก็ไม่โดนใบ้ ulti นะครับผม ในส่วนของอีลิสนะฮะ ตอนปลดดาว เดี๋ยวเราไปนั่งดูว่าตอน 4 ดาวนั้นอีลิสได้อะไรมาบ้างนะครับผม อันนี้ก็ตอน 4 ดาว ตอน 4 ดาวอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ใน passive ตอน 4 ดาวนะครับผม เมื่ออีลิสอยู่ใน HP ที่ 100% นะฮะ หากทำการฟื้นฟู HP นะครับผม ก็มันจะสามารถล้นออกมาเป็น shield ได้นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าดีนะ อันนี้ถือว่าดี passive อันนี้ถือว่าดีมาก ก็สามารถสร้าง shield ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวน้องอันมาสุดโกงของเราบ้างนะครับผม อันมาสุดโกงของเรานะฮะ ulti ไม่มีอะไรนะครับผม โจมตีปกติไม่มี combo ไม่มี passive มีที่ 5 ดาวนะครับผมก็ หากอันมาไม่ได้ลดค่า HP ในรอบนี้นะฮะ จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ได้ 2 ครั้งต่อรอบนั่นเองนะฮะ ก็ combo แล้วเกิดเอฟเฟกต์ได้ 2 ครั้งต่อรอบอย่างนี้เหรอ แล้วก็ในส่วน passive อีกอันนึง 4 ดาวนะครับผม เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะปลดอาวุธนะครับผม damage จะแรงขึ้น 0.2 เท่านะ 6 ดาว เมื่อเงื่อนไขโจมตีพิเศษ 2 นะครับผมจะทำงานทุกๆ 6 ครั้งแทนนะฮะ จาก 8 ครั้ง โอเค ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมในส่วนของอันมาจาก 8 ครั้งเหลือ 6 ครั้ง damage แรงเมื่อตีตัวปลดอาวุธก็คือบังคับเล่นกับตัวมาร์ตี้เลยนะครับผมไปเล่นกับตัวมาร์ตี้ได้ ก็เดี๋ยวออกมาโชว์นิดนึงเอาน้องอีลิสออกมานี่น่ารักนะครับผมในส่วนของน้องอีลิสนะฮะ
テンペストには美味しいものがたくさんありますね。
อันแน่พู ดถึงเรื่องอาหารอย่างเงี้ยเหมือนมิริมเลย
食べたくないですけど、
<laughs> อยู่กับมิริมได้นะในส่วนของอีลิสนะครับผม
マティアスさんに怒られます。
โอเคนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปรีวิวตัวละคร 2 ตัวนี้ผมจะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะฮะเร็วกว่ารอบที่แล้วอีกนะฮะจะพยายามทำนะครับผม ก็ในส่วนของ Slime Isekai Memory ตรงนี้ก็จะมีอีเวนต์ในส่วนของครึ่งปีที่กำลังจะมานะ ผมจะพยายามทำคลิปเกมนี้ให้หมดก่อนนะครับผม จะได้ไปจริงจังกับทำ Slime Isekai Memory นะครับผม เพราะว่าดูเหมือนเกมนี้ปั๊บหมดอีเวนต์นี้ปั๊บอาจจะเป็นกาชาของยากุซ่า SP นะ เพราะว่ามันขึ้นรูปมาให้เราสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมเหมือนจะเป็นกาชาวนเนาะซึ่งกาชา <laughs> ไม่ใช่กาชา กาชายากุซ่า SP คือผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์คลิปไว้ให้นะครับผมสำหรับถ้าเกิดกาชามันมาจะได้ไม่ต้องเสียเวลา โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับผม โอยาซึมิบ๊ายบาย
大統領になったらね、ワクは君を捕まえるね。濡れたタオルで洗いざらい。